ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนอยู่ในช่อง Laekonkuk MC นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการต่อวงจรไซเรนดับเพลิงแบบยังไม่เชื่อมครับ เพราะผมยังไม่มีบักจีครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันแบบคร่าวๆง่ายๆ ให้ดูกันก่อน ส่วนจะเชื่อมอีกทีวันไหน ให้ผมมีบักจีก่อนนะครับ ถึงผมจะมาเชื่อมให้ดูนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็มาทำความรู้จักกับอุปกรณ์และองค์ประกอบในวงจรไซเรนดับเพลิงนะครับ อย่างแรกครับ แผ่นปริ้นครับ อันถัดมาครับทรานซิสเตอร์3ขาครับ2ตัว ทรานซิสเตอร์ครับ3ขา2ตัวครับ มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวตอนต่อก็น่าจะเห็นครับ อันที่3ครับ คาปาซิเตอร์ครับ ตัวเก็บประจุครับ แล้วก็ตัวเก็บประจุมี2ตัวครับ อันนี้แบบมีขั้วนะครับ อัน ถัดมาครับ คาปาซิเตอร์ แบบหม้อดินครับ อันนี้ไม่มีขั้วครับ มีอยู่1ตัวครับ อันถัดมาครับ รีซิสเตอร์ครับ หรือตัว ต้านทานครับ มีอยู่4ตัวครับ และมี4ตัวก็มี100กิโลโอห์ม50กิโลโอห์ม2กิโลโอห์มแล้วก็150โอห์มนะครับ อันถัดมาครับ ขาดไม่ได้เลย สวิตช์ นี่ครับตัวขาดไม่ได้อีกอันนึงลำโพงครับ อันถัดมาครับ ลวดครับ แต่ ลวดกับน็อตนะครับ มีน็อตอยู่ในนี้ น็อตจะมี4ตัวครับ ผมให้ดูแค่อันเดียว อันนี้ยังจะไม่ใช่องค์ประกอบสำคัญนะครับ เพราะว่าเราต้องเอาไปเชื่อมเลย อันนี้เราก็น่าจะไม่เห็นอยู่ในการต่อนะครับ อันถัดมานะครับ นั่นก็คือ สายลำโพงนะครับ มีสายสีแดงคือเอาไว้ต่อกับบวกครับ สายสีดำครับ ไว้ต่อกับขั้วลบครับ แล้วเราก็ไปดู การต่อกันเลยครับ ไปกันเลย และ เราก็มาถึงวัตถุประสงค์ของคลิปนี้แล้ว นั่นก็คือ การ ต่อ แบบไม่เชื่อม แหมงงสิ ไม่หวานล่ะ ไม่ใช่ การต่อแบบเชื่อมก็คือการต่อแบบง่ายๆคร่าวๆแบบที่ยังไม่ได้ นำอุปกรณ์มาติดกัน หรือเชื่อมกันนะครับ ไม่ได้เชื่อมไปว่าหวานนะครับ อย่าเข้าใจผิดนะ มาเลยครับ อันแรกครับแผ่นปริ้นครับที่เราต้องใช้อยู่แล้ว ของวงจรครับทุกวงจร อย่างที่สองครับ สวิตช์ครับเอามาประกอบเลย อันถัดมา นั่นก็คือตัวต้านทานครับเราจะเอาตัวต้านทานที่50กิโลโอห์มก่อนนะครับนั่นก็คือสีเขียวดำส้มครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเขียวดำส้มครับ เอาต่อที่50กิโลโอห์มเลยครับ เราเอาสีเขียวครับหันไปทางซ้ายมือ ต่อทางซ้ายมือของเราครับโอ้โห อันต่อมาครับ100กิโลโอห์มครับนั่นก็คือสีน้ำตาลดำเหลืองครับ น้ำตาลดำเหลืองนะครับ นี่ครับน้ำตาลดำเหลือง ใส่เข้าไปเลยครับ นี่จะมีค่าอยู่ที่100กิโลโอห์มครับเราก็ใส่ตรงช่อง100กิโลโอห์มครับ อันถัดมาครับนั่นก็คือตัวต้านทานอีกตัวหนึ่งครับ เป็น ตัวสีแดงดำแดงครับจะมีค่าอยู่ที่2กิโลโอห์มครับ ทุกตัวครับต่อ เอาสี ที่นับตั้งแต่ต้นครับตรงนี้ ทั้งหมดเลยหันไปทางซ้ายมือหมดครับ อันถัดมาครับ ตัวที่150ครับนั่นก็คือตัวสีน้ำตาลเขียวน้ำตาลครับ ใส่เข้าไปเลย ครับ อันต่อมานะครับ ก็คือเราจะต่อคาปาซิเตอร์ หรือตัวเก็บประจุนะครับอย่างแรกครับเราจะ ต่ออันที่มีขั้วก่อนนะครับนั่นก็คือสองอันนี้นะครับที่เราพูดตั้งแต่ต้นคลิป เราจะรู้ยังไงว่า อันไหนต่อไหนครับ ให้เราดูตรงที่ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับมันจะมีเลขบอกอยู่33ไมโครฟารัดนะครับ ส่วนการต่อขั้ว อันที่เป็นเหล็กที่สั้นกว่านะครับ เห็นไหมครับ มันจะมีเขียนลบอยู่นั่นแหละครับคือขั้วมัน อันนี้คือขั้วบวกนะครับ แล้วก็ใส่เลย ใส่ที่ตัวเลข33นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ ดูดเฟรมไปแล้ว ครับ10ไมโครฟารัดครับ ต่อเข้าไปเลยครับ บวกก็คือสัญลักษณ์บวกข้างบนนี้ครับ นั่นก็คือขั้วบวกครับ อันต่อมาครับ คาปาซิเตอร์แบบหม้อดิน อันนี้ไม่มีขั้วครับ ใส่ทางไหนก็ได้ครับ อยู่ที่ 0.01 ไมโครฟารัดครับ ใส่ไปเลย ครับ ต่อมาครับเราก็จะต่อ ตัวทรานซิสเตอร์3ขาครับ ทรานซิสเตอร์3ขาเรามีอยู่2ตัวครับ นี่ครับ ให้เราดู ตัวเลข เห็นไหมครับ ถ้ามันตรงกับตัวเลขไหน อันนี้เช่น C C อันนี้ครับ อาจจะมองเห็น C 9 0 1 3 นะครับ แล้วก็เอาต่อตรงที่ มันเขียนว่า C 9 0 1 3 เลยครับ ต่อไปเลย อาจจะเสียบยากหน่อย มันเป็น3ขา อันนี้ก็ไม่ ยากครับ ต่ออันที่มัน เหลืออยู่ครับ ต่อยากหน่อยครับ เสียบเข้าไป โอเคครับ ต่อมาเป็นสายลำโพงครับ อันนี้เราก็ยังไม่เชื่อมครับ เราก็จะต่อคร่าวๆให้ดูก่อน สีแดงครับ ใส่ช่องสปีกเกอร์ ข้างบนที่เขียนว่า ใส่ช่องนี้ ส่วนสายสีดำครับ สายสปีกเกอร์ข้างล่าง เสียบไว้ก่อนคร่าวๆ นี่ครับ ส่วนลำโพงครับ นี่ครับลำโพง จะเขียนบวกกับลบอยู่ สีแดงครับ ต่อเข้าบวกครับ สีดำครับ ต่อเข้าลบเลยครับ นี่ครับ ก็เป็นอันว่านะครับ นี่คือการต่อที่ยังไม่ได้เชื่อมอะไรเลยครับ นี่ ลวด กับ น็อตก็ยังอยู่นี่ เพราะว่าเรายังไม่มีที่ปักจีนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาดูเลยครับสำหรับการต่อวงจรไซเรนดับเพลิงนะครับ ก็เสร็จแค่นี้เพราะเราไม่สามารถทำอะไรต่อได้แล้ว เราก็ต้องมีบักจีถึงเราจะสามารถเชื่อมต่อได้ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง ถ้าใช่ดีครับกดไลค์กดแชร์ หรือไม่ก็กด Subscribe ก็ได้ครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไร ผมจะมาทำอะไรครับ ก็ไม่ทราบครับ แล้วแต่คอนเทนต์ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย